ไป สวัสดีครับ ผมชื่อเดโชนะครับ เมื่อวานตอนบ่าย 2 นะครับ ได้รับข่าวจากเพื่อนบ้านนะครับ ว่าควายของน้าได้ไปใกล้กับไร่สวนของชาวบ้านนะครับ ผมกับน้าก็เลยต้องรีบไปดูนะครับ เป็นยังไงไปดูกันครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะครับ ทุกทีถ้ามาในเวลาปกติก็คือมาตั้งแต่เช้านะครับ 8 โมง 9 โมง มาถึงที่นี่ก็สบายๆ ครับ มาถึงแถวนี้ก็ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้หอบขนาดนี้นะครับ แต่วันนี้มันเหนื่อยจากการทำงานในช่วงเช้าแล้วนะครับ แล้วก็ทราบข่าวตอนบ่าย 2 น้าก็รีบมาเลยนะครับ อยู่ในป่านะครับ มาถึงก็เจอเลยนะครับ อยู่ใกล้กับไร่สวนของชาวบ้านจริงๆ ด้วยนะครับ น้าก็เอาเชือกมาด้วยนะครับ วางแผนที่จะพาควายกลับนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างชันเลยนะครับ น้าก็จะค่อยๆ ลงนะครับ ชันมากเลยครับ แต่ว่าควายลงไปได้นะครับ เพียงแต่ว่าต้องค่อยๆ ลงครับ ส่วนน้าที่นำหน้าควายก็ต้องระวังครับ ถ้าไม่ระวัง ควายก็อาจจะลงไปโดนตัวได้นะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ยังไงต่อครับทีนี้ น้ากับควายของน้า ไปข้างหน้าไกลแล้วนะครับ ผมต้อง รีบตามไปนะครับ เหนื่อยก็เหนื่อยครับ แต่ก็สนุกดีนะครับ ควายตัวอื่นๆก็ น่าจะไปหากินข้างหน้าแล้วนะครับ ผมจะ ขยับเข้ามาใกล้หน่อยนะครับ ดูแม่ควายนะครับ ไม่ดุนะครับ ถ้าควายที่ดุก็คือเข้าใกล้แบบนี้ไม่ได้ครับ ก็จะ ทำท่าเหมือนกับจะไล่จะขวิดนะครับ หรือไม่ก็จะวิ่งเข้าหา แต่แม่ควายตัวนี้ไม่ดุนะครับ นี่ครับเขาควายจะสวยนะครับ วงโค้งสวยมากนะครับ แล้วก็โคนเขาก็จะใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเล็กลงเล็กลงนะครับ ตรงปลายของเขาทั้งสองข้างก็จะโค้งเข้าหากันนะครับ วงโค้งของเขาควายก็ ไม่กว้างเกินไปไม่แคบเกินไปพอดีกับลำตัวนะครับ ผมจะจับนะได้ไหม จับได้นะครับ จับได้ด้วยนะครับ โคนเขาใหญ่มากครับ ค่อยๆเล็กลงเล็กลงนะครับ ปลายทั้งสองข้างก็ชี้เข้าหากันนะครับ 1 2 3 4 5 6นะครับ ตรงนี้ก็มี6ตัวนะครับ ได้ไหมอ๋อ พยายามน่าจะ ขอดเรือนะครับ ที่ผ่านมาไม่ได้สังเกตที่หูควายมาก่อนนะครับ เพิ่งได้มาสังเกตนะครับว่าที่ ข้างในของหูควายมันจะเป็นสีชมพูนะครับ เห็นไหมครับ สีชมพูตัดกับโคนสีขาวก็สวยงามไปแบบนะครับ ตัวนี้ก็ตัวเมียครับ แล้วก็ลักษณะของเขาก็เหมือนกับ แม่ควายตัวใหญ่นะครับ แต่ว่ายังเล็กอยู่นะครับ มันก็เลยลายของเขาก็เลยยังไม่ชัดนะครับ เกลือครับ แม่ควายตัวใหญ่กำลังดึงเถาวัลย์มากินนะครับ พ่อผมบอกว่าเวลาไปดูควายนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะให้เอาเกลือให้ควายบ่อยๆนะครับ เพราะว่าควายเขาจะจำได้นะครับ จะจำเราได้นะครับ ในแต่ละฝูงนะครับ ก็จะเอากระดิ่งให้ 2 ถึง 3 ตัวนะครับ แล้วแต่แต่ละฝูงนะครับ ควายแต่ละฝูงจะไปดูนะครับ ไปหาก็ความยากง่ายก็ต่างกันนะครับ ส่วนน้าที่มีประสบการณ์หลายสิบปีนะครับ ก็จะรู้นิสัยของควายของตัวเองนะครับ สาเหตุหนึ่งที่ควายที่น้าเลี้ยงไว้ในป่าค่อนข้างอ้วนนะครับ ก็เพราะว่าหญ้ามี ควายมีอาหารที่หลากหลายนะครับ ไม่ใช่แค่หญ้าที่ขึ้นตามพื้นนะครับ แต่ว่ามีเถาวัลย์นะครับ มียอดไม้ยอดไผ่ มีหลายๆอย่างให้ควายได้เลือกกินนะครับ ผมจะลองจับเขาว่าได้ จับได้ด้วยครับ โอ้โห เนี่ยไม่ดุเลยครับตัวเนี้ย เนี่ยไม่ดุเลยครับ ทั้งๆที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับผมนะตัวเนี้ย รอยเท้าควายในสวนของชาวบ้านนะครับ น้าว่าน่าจะเป็นของเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ใช่ของน้านะครับ ถ้าเป็นของน้าก็คงจะเจอแล้วนะครับ ระหว่างที่รอน้านะครับ ก็ได้มีโอกาสพูดกับควายนะครับ พูดอยู่ใกล้ๆกับควายนะครับ ก็รู้สึกชอบมากเลยนะครับ เวลาที่ได้อยู่ใกล้กับควายนะครับ น้าปิดทางเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะพาควายกลับขึ้นไปตามทางน้ำนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ พระอาทิตย์ที่อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ ลอดผ่านใบไม้เข้ามานะครับ บวกกับควายแม่ควายตัวใหญ่สีดำนะครับ ใบไม้ใบหญ้าสีเขียวและสายน้ำที่กำลังไหลนะครับ ช่วงนี้น้ำจะใหญ่กว่าปกติหน่อยนะครับ ประมาณช่วงเดือนสิงหากันยานะครับ ช่วงนี้น้ำจะใหญ่หน่อยนะครับ ดูครับ ลูกควายตัวอื่นๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะ
ว่าลาเม่ไหนว่าสิเนี่ยลาเม่ปีเนี่ยกูเม่ มุงเงาเนี่ยว่าละ มุกายเนี่ยอ่ะงอใจ
ดูนะ
มุกายแล้วก็
ว่ามันเขาว่าเปิ้นล่อมาเนยป่านนี้
ก็พูดเราก็ใช่ တော့ เก็บด้วยอิสระภัย
อ๋อ
อย่าพูดที่จะจับจับแล้วกิน
อ๋อ น้าบอกว่าลูกควายนะครับ ตัวนี้ดุนะครับ ตัวที่ผมคุยด้วยเมื่อกี้แล้วผมชอบมากนะครับ ตัวเนี้ย แต่น้าบอกว่าดุก็ผมก็ไม่ แล้วแต่น้านะครับ เมื่อกี้ไปแช่โคลนกันนะครับ คลายร้อนนะครับ เวลาน้าไปดูควายแต่ละกลุ่มแต่ละฝูงก็จะเน้นที่แม่ควายตัวใหญ่ในกลุ่มเป็นหลักนะครับ ถ้าแม่ควายตัวใหญ่ในกลุ่มอยู่ที่ไหนนะครับ ลูกควายตัวอื่นๆ ก็จะไม่ไปไหนไกลนะครับ ก็ที่ขึ้นไปตามทางน้ำนี้น้าจะไม่จูงครับ แต่ว่าจะต้อนขึ้นไปนะครับ คิดเราเล่นเลท่านี่กะ จะขึ้นไปตามทางเดิมที่ก่อนหน้านี้พาควายสี่แม่ลูกลงมานะครับ น้าก็ตั้งใจไว้นะครับ ว่าจะให้ควายกินหญ้าให้อิ่มกันก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นไปนะครับ แต่ควายเหมือนกับว่าอยากจะกลับบ้านมากนะครับ ก็เลยไม่รอให้อิ่มนะครับ กินแค่แป๊บเดียวก็ขึ้นไปแล้วนะครับ ตรงนี้น้ำไหลลงมาค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็พอกระทบกับโขดหินตรงนี้นะครับ ก็แตกเป็นฟองสีขาวดูสวยงามไปอีกแบบนะครับ ตรงนี้น้ำ แสงอาทิตย์กระทบน้ำนะครับ ก็เลยสะท้อนเป็นแสงสีขาวสว่างจ้าเลยนะครับ ระหว่างที่พาควายขึ้นไปตามน้ำนะครับ น้าก็จะไม่รีบนะครับ เพราะว่าอยากจะให้ควายกินหญ้าให้อิ่มก่อนแล้วค่อยกลับที่บ้านนะครับ ก่อนหน้านี้ที่พาควายสี่แม่ลูก ลงไปตามทางตามน้ำสายนี้นะครับ ก็คือสายหลักจะไปทางนี้ครับ แล้วก็ทางนี้ก็จะไปแบบน้ำก็จะไปไม่มากนะครับ พอเจอน้ำป่านะครับ มันก็น้ำก็เปลี่ยนทิศนะครับ สายหลักไปทางนี้ครับ แล้วก็ทางนี้ก็ไหลไปน้ำสายย่อยนะครับ ลึกนะครับ เอ๊ะ น้าจะลอยไปกับน้ำแล้วนะครับ ผมจะเลือกที่ข้ามนะครับ นะครับ เวลาข้ามน้ำก็คือไม่ข้ามไปโดยตรงนะครับ เวลาข้ามน้ำที่ไหลเชี่ยวนะครับ คืออย่าไปข้ามโดยตรงครับ แปลว่าพยายามเฉียงเฉียงเฉียงลงไปนะครับ มันก็จะช่วยได้เยอะครับ ดูตัวเล็กข้ามน้ำนะครับ ดูว่าจะข้ามได้หรือไม่นะครับ ไป ขึ้นไป ตัวเล็กไม่กล้าข้ามน้ำนะครับ ข้ามนะครับ โอ้โห ฉลาดมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดควายนะครับ ขนาดควายเนี่ยยังไม่ข้ามตรงๆเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ข้ามจากข้างบนนะครับ ก็แค่เฉียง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 ขึ้นไปนะครับ ควายไม่โง่นะครับ ไป ส่วนแม่ควาย โอ้ แม่ควายก็เฉียงนะครับ ไม่ได้ข้ามตรงๆนะครับ แม่ควายตัวใหญ่มาแล้วครับ สำหรับแม่ควายตัวใหญ่ก็ข้ามตรงไหนก็ได้นะครับ โอ้ย ทำไมไม่มาทางนี้ ลูกตัวเล็กก็ตามไปนะครับ ได้ไหม ได้ไหม ตัวเล็กข้ามได้ไหม ได้นะครับ ข้ามได้สบายเลยนะครับ แม่ควายตัวใหญ่จะจำทางได้นะครับ นำหน้าลูกๆไปแล้วครับ จากตรงนี้ไปก็จะค่อยๆขึ้นไปครับ ห่างจากบ้านไม่ไกลแล้วนะครับ 10-20 นาทีก็ถึงแล้วครับ
မလေတော့ဟော့လဲပါ
หมดเลยเด้อ มุปพะโดดเลยเนี่ยกะ เมื่อกี้น้าพูดว่า หมดเลยโด ไปให้ถูกทางนะ <laughs> แม่ควายตัวใหญ่ชื่อหมดเลยโดนะครับ หมดเลยโด ไปให้ถูกทางนะ น้าว่าอย่างนี้นะครับ พระอาทิตย์ยังอยู่สูงอยู่นะครับ ตอนนี้เวลา 5 โมง 5 โมงครึ่งนะครับ เมื่อตอนบ่ายตอนที่ไปก็ไปด้วยการเร่งรีบนะครับ แล้วก็เอาไฟฉายไปด้วยครับ กลัวว่าจะหาควายเจอช้า จะพาควายกลับมาถึงช้านะครับ ก็เอาไฟฉายไปด้วยครับ แต่ว่าดีที่พอไปถึงสวนของชาวบ้านสวนนั้นก็เจอควายเลยนะครับ เมื่อกี้ตอนที่จะข้ามน้ำนะครับ ก็เจอกับชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ ท่านอายุมากแล้ว แล้วก็ท่านก็เลี้ยงควายใกล้กับน้า ท่านก็รู้จักควายของน้าเป็นอย่างดีนะครับ ท่านบอกว่าควายที่ไปเข้าไปกินในสวนของชาวบ้านคนดังกล่าวนะครับ ไม่ใช่ควายของน้านะครับ แต่เป็นควายของอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นพูดเนี่ย อาจจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะครับ แต่สำหรับคนนี้นะครับ ท่านดูควายมานาน เลี้ยงควายมานานนะครับ เขาบอกว่าควายกลุ่มที่เข้าไปกินไม่ใช่ของน้านะครับ ควายของน้าไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้ไร่สวนของชาวบ้านเสียหายแต่อย่างใดนะครับ ระหว่างทางก็ให้ควายกินหญ้าข้างทางเรื่อยๆนะครับ กว่าจะถึงบ้านก็น่าจะอิ่มกันทุกตัวนะครับ ตัวลูกๆน่าจะอิ่มแล้วครับ แต่ว่าตัวแม่ควายตัวใหญ่นะครับ ดูตรงนี้ยังแฟบอยู่นะครับ ยังยุบอยู่นะครับ ถ้าควายกินอิ่มแล้วตรงช่วงนี้จะเต็มนะครับ ในที่สุดก็กลับขึ้นมาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ ถึงคอกวัวของชาวบ้านนะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ คอกควายชั่วคราวที่น้าจะพา ควาย6ตัวนี้มา อยู่ระหว่างที่อยู่ที่บ้านนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ ควายฝูงนี้กลับมาที่บ้านนะครับ ก็คือให้ควายอยู่ที่บ้านก่อนนะครับ อยู่บ้านเดียวกันกับเจ้าของนะครับ ก็จะมัดควายไว้ใต้ถุนบ้านนะครับ วันพรุ่งนี้ค่อย พาลงมานะครับ เฉพาะคืนแรกนะครับ อันนี้เขาถือกันนะครับ อาจจะไม่ได้ถือทุกคนแต่ว่าน้าก็ถือ เพราะว่า ควายฝูงนี้ก็ไปอยู่ในป่าหลายเดือนนะครับ ไม่ได้กลับมาบ้านนานนะครับ วันแรกที่พากลับมาก็จะ พามาอยู่ที่บ้านก่อนครับ วันพรุ่งนี้ค่อย พาลงมาอยู่ที่ คอกชั่วคราวที่เตรียมไว้ให้นะครับ อันนี้ต้นมะม่วงครับ หลังต้นมะม่วงก็ คือบ้านแล้วนะครับ